อยู่ห้วยพุ่นมีแต่ปลาขาวครับ แต่ว่ามันถืกเป็นบางมื้อครับ ครับ โลละ 200 ได้ปลารดครับเนี่ย โลละ 200 ครับ แม่นบ่ครับ บ้านผมนี่ 200 คือต้องสั่งเด้อ
ปลาถืกมอง
เพิ่นใส่มองครับ คุณยายเพิ่นสิมาใส่จังซี่แหละครับเนี่ย ใส่ ตาชนน่ะ เออ ไอ้ชนนี่แหละ ไอ้ชนน่ะเป็นเซียนใส่มองหาปลาครับ แล้วอีกคนนึงก็น้าสง เพิ่นสิรู้หม่องใดนี่ที่มีปลารดเนี่ย เพิ่นสิไปครับ โอ้ ยอใหญ่ขนาดเลยครับ ยอนี่ครับ เอายกไปครับ ใจเย็น ยกไปเรื่อยๆ เออ ออกกำลังกายเดี๋ยวค่อยแข็งแรงครับ เออ ค่อยแข็งแรง ครับ น้ำยังไหลอยู่เนี่ยแม่ พุ่นแม่ ไหลออกช่องพุ่นครับ โอ้ ปีนี้น้ำไหลหลายครับ ปีนี้ ครับ ครับ บ่าย 3 โมง เออ นะครับ อันนั้นนะ โอ้ เอาคุณยาย เอา โอ้ ครับ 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 มันได้หมกครับ ได้หมกอยู่ดอก ครับ ใจเย็น ยกไปเรื่อยๆ ติ ใส่ ขอเบิ่ง ขอชมเนี่ยครับ ขอเบิ่งเนี่ยดู ขอเบิ่งเนี่ย โอ้ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งพี่น้องเฮายกยอครับเนี่ย โอ้ พี่น้อง แม่นหยังครับเนี่ย แม่นบ่ ป๊าด สิโท เดี๋ยว โชว์ โชว์นะครับ โชว์นะ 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 โอ้ พี่น้องสะออนจังเด้อพี่น้อง มาตั้งแต่ช่วงเวลาใดครับเนี่ย
งายแล้วก็มา
ติ โอ้ พี่น้อง
ส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียน
ติ โอ้ ขอชมด้วยนะครับ เดี๋ยวขอชมนะ พี่น้องเอ้ย สะออนปลากันพี่น้องนี่มาเบิ่ง
เอาซะ เอาไปหมกซะ
โอ้ มีอยู่ครับ ผมก็กินบ่เซาครับ ขอบคุณมากครับ โอ้ พี่น้องมาเบิ่งเด้อครับเนี่ย สะออนเพิ่นเท่านะครับเนี่ย ปลาเข็ง ปลาซิวพี่น้อง ปลากระเดิด ปลาขาวน้อย โอ้ พี่น้องเอ้ย นี่ ผมว่า 3 โลสิอยู่บ่ครับเนี่ย 5 โลพี่น้อง 5 โลเนี่ยพี่น้องเนี่ย โอ้ หนักขนาดพี่น้อง โอ้ 5 โล 5 โลพี่น้องเอ้ย นี่ 5 โลครับนี่ เอาไปขายพี่น้องเฮ็ดปลาแดกปลาร้าได้ยังครับเนี่ย เขาซื้อกันบ่ครับ ดี เนี่ยเฮ็ดปลาร้าดีเลยครับ ซ้ำเนี่ย โอ้ พี่น้องเอ้ย นี่มาเบิ่ง
เฮ็ดปลาร้าปลาส้ม
นะครับเนาะ โอ้ เนี่ยพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาบืดบ่อยากพี่น้อง อำเภอเกษตรสมบูรณ์พี่น้องนี่
สมชื่ออะไรเสีย
สมชื่ออะไรครับนี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย นี่ครับ มาเบิ่ง ปาดติโถ ขนาดน้ำยังบ่ทันได้แห้งหลายนะครับเนาะ เนี่ย อีกหน่อยพี่น้องเอ้ยเนี่ย ครับครับโอ้สอนครับสอนพี่น้องไอ้สอนนี่นี่นี่ครับนี่
แห้งก็นี่ไม่ได้กินดอกจ้าว่า
ครับครับเนี่ยจะกลับบ้านแล้วครับเนะนี่เก็บกู้แล้วครับนี่พอแล้วเนี่ย
บ้านแล้ว
โอ้ยพี่น้องไอ้นี่นี่มืดประยาก ครับบ้านเฮาเนี่ย นะครับมือหลังมาไหมนะครับนะ
หลังกับมาไหมเอามือละเท่านี้ละ
ครับครับครับแม่นครับแม่นแม่นแม่น โอ้พี่น้องไอ้ปีนี้ปลาลายพี่น้องน้ำมากปีนี้ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ระวังครับระวังระวังระวัง
โอ้ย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 บ่ไหวบ่ไหว้
โอ ยครับครับ
เอาแพ้วว่า
ครับครับครับ โศกหมานโศกหมาน ย้อโศกหมาน
ได้พ่อกินบ่
คุณยายโชว์ดูโชว์ดู คุณน่ะพี่น้องโอ้ธรรมดาครับเนี่ยคุณยาย71 ปีครับเนี่ยลงข้าวเดียวนะครับนะ
อันนี้ปลาเค็งน่ะ
ดีโอ้นั่นแหละครับหลายๆครับ
ปลาเค็งปลากระเดิด
ครับครับ
ใส่มองได้มือละ7 โล 8 โลน้องหั่น
ดี โอ้
โอ้ย
ครับครับครับ
มือ7 โล 8 โลสันขายโลละ150 250 บาทรถน่ะ
ปลารถที่ครับ
แต่มิตรบ้านอย่านางดัวมาเอา
มันตัวใหญ่เนาะ
ขออีติ๋มขออีเอ็น
ดี
นั่นมาเอาบ้านอย่านาง
มันจะนะน่ะผมว่าหาปลาเก่งหลายแม่นบ่ครับเนี่ย
จ้าเดี๋ยวนี้ได้บ่ปลารถน่ะ
โอ้
เดี๋ยวนี้มันได้มือละโลนึงอีเปียกเอาซุมื้อ
ครับ
อยากได้จากโลใช่ไหม
อีเปียกปลาบ่แม่นว่านั่นลิ3 เซนพุ่นลิ
แม่น
โตบักเท่า2 นิ้วน่ะ
อ๋อปลารถใหญ่ด้วยครับมองห่างนะครับนะ3 เซนเด้
10 กว่าเท่าหน่อยโตกับพ่อโลน่ะ
ครับครับ
อันส่วนนั่นสิยังบ่น้อมายำอ่ะ
โอ้ปลารถช่วงนี้เขาย่ำปลารถกันนะครับเนาะแม่นบ่ครับห้องใดที่น้ำเลยหน่อยเห็นบ่
เดี๋ยวนี้ปลามันลงดินด้วย
ดีโอ้ปลาเขา
น่ะปลารถที่ลงดิน
ครับครับหน้าหนาวนะครับเนาะ
บ้านหนาวจากน้อยนึงใส่มองยังค่อยถือ
ครับเออ แม่นแท้
ละถือช่วงนั้น
อ๋อสมพอเพิ่นหาใส่มองปลารถช่วงกันเวลานั่นนะครับ ช่วงกำลังที่หนาวนะครับแม่นบ่ครับ
กำลังสิหนาวเดี๋ยวนี้ไปใส่ได้กินยากเด้อน่ะ
เนาะ
มันลงดินจ้ะ
ลงดินมันยามหนาวมัน
เออแม่นแท้แม่นแท้สงสัยสิแม่นครับสิแม่นอยู่ครับ เป็นช่วงฤดูมันนะครับเนาะเฮ็ดแห่งเฮ็ดต้องให้ถึงเวลา นะครับ
โอ้ย
ครับเอาอย่างครับค่อยๆไปคุณยายใจเย็นไปเป็นหมู่กันนี่แหละเด้อ เออ นะครับไปเป็นหมู่กันสิละกลับก่อนครับเนี่ยกลับก่อนเด้อ
กลับจันด้วยแม่
อ่ะ ครับ
เจ้าย่างไปนี่บ่
จังไงย่างไปนี่ละ
บอกอันตานั่นเอารถ
มาหับ
มาดิดับยัง
มาหับแต่
มา
อาตาที่เอิ้นว่านแหอยู่น่ะ บอกเรามาหับแต่
จ้า
บอกให้แล้ว
ไปว่าโพ้นน้ำบนรถก็บอกแล้วนะ
ครับ เนี่ยแปลนดินอะไรครับเนาะ แปลนดินอะไรหกโอ้คุณยา ได้อยู่เนี่ยครับเนี่ยโอ้ยเนี่ยครับครับยังไปเรื่อยยังไปเรื่อย
ปลาอยากเนาะ
ครับครับปืนยาดอกครับไปค่อยไปเอา เนี่ย เนี่ยเออ เนี่ยครับเนี่ย
สร้างบุญเถอะบุญน่ะ
ครับ เป็นน้ำมือครับ เพิ่นว่าสิมีฝนนะครับเด้อ วันพฤหัสนี่แหละครับ ว่าสิมีฝน จักสิฝนหลายปานใดบ่รู้ครับ
มาเฮาบ่ มาทางเฮาบ่
ครับ ฝนในแบบสิเปลี่ยนฤดูนะครับ ฝนจั่งใดฮะ ครับ ธรรมชาติเขานะครับนะ ครับ บ่แม่นฝนแฮงดอกมั้งครับ ครับ เนี่ย โอ้ เอาคุณยายเอา ตาย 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 โซนแล้วพี่น้องเอ้ย ปลารด เอ้ย ปลาหยัง ปลาเข็งใหญ่ ปลาเข็งใหญ่
ปลาเข็งใหญ่
ครับพี่น้อง ปลาเข็ง ปลาเข็งครับเนี่ย โอ้ ครับ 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 เอาคุณยายเอา เจอปลาค่อใหญ่เฮ็ดไหนนี่ เอาให้ทันเด้อ เอาให้ไวเด้อเนี่ย
จังหวะ
ยกไปเนี่ย ไล่ไปเนี่ย มันสิขึ้นไปพุ้นละ
บ่ถืกปลาค่อใหญ่จักเทื่อน่ะ มา
ติ เอาครับ เอา อยู่นี่ละ บ่ไปไสดอกครับ พุ้นน่ะ โอ้ เพิ่นยังเปล่งน้ำออกจากนาอยู่ครับเนาะ น้ำหลายครับปีนี้ ครับ ครับ ไปครับป้า โชคดีครับ พุ้นน่ะ โอ้ ครับ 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 เอา คัก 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 โอ้ นะครับ ครับ โอ้ ครับ โศก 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 คุณยายนะ เออ เอา
มันเด้อ ยกยอหากินน่ะ
ครับ
ยกยอแน่ ยำปลาลดแน่
ครับ ครับ แม่นครับ แม่น
ช่วงมันบ่ทันได้แล้งเนาะ
ครับ โอ้ เอาละ ปลาค่อมาแล้ว ทีนี้ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อย โอ้ ทีนี้เอา มันมากล้องบ่ยายเนี่ย มันมากล้องที่ผมว่าเนี่ย เอาเนี่ย พอกล้องมาเนี่ย เนี่ย ครับ มันจะ เนี่ย ยายยกไปเรื่อย ขวัญไปเรื่อยๆ ครับเนี่ย เออ นะครับ
ฝนที่ตกมื้อนี้นะ
ครับ จังว่าอยู่ครับ ฝนเปลี่ยนฤดูครับ ฝน ครับ ฝนเปลี่ยนฤดูครับ เอาอย่า โอ้ เอาพี่น้อง เอา ปลาเข็งครับพี่น้อง ปลาเข็ง ปลาเข็ง เอาละทีนี้ ครับ ครับ อ๋อ ได้เที่ยวละสองตัวสามตัวก็เต็มถุงนะคุณยาย เออ ติดปลาแดกปลาร้าอีหลีเด้อเนี่ย ครับ เนี่ย เฮ็ดปลาแดกปลาร้าอีหลีครับ หมักใส่เกลือไว้
จ้า
นะครับ คันปลาน้อยบ่ต้องเอาขี้ออกดอกคุณยาย
จ้า
หมักเกลือ หมักไว้ก่อน เสร็จแล้วค่อยมาเอาหำขั่วติเหรอแม่นบ่ เอาหำขั่วค่อยคลุกทีหลังก็ได้ นะครับ หมักไว้เป็นปีจังได๋คุณยาย โอ้ย ครับ เนี่ย ปลาร้าเฮ็ดไว้กินเอง เฮ็ดช่วงนี้แหละครับ
จ้า
พุ่นน่ะ โอ้ หยอพุ่นครับพี่น้องพุ่นน่ะ คักคักคัก โอ้ เอา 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 บ่ต้องฟ้าวดอกคุณยาย สองคนนี่ไผมาญาดอกเด้อ ค่อยค่อยย่างไป เออ ครับ เอาไป เนี่ย ถืก บ่ต้องไปฟ้าวเด้อ เราอะไรมาให้เจ้าน่ะ เนี่ย เนี่ย เห็นบ่นั่นน่ะ เนี่ย เออ ครับ อยู่สองคนบ่ต้องย้านครับเนี่ย เออ ครับ อยู่สองคนบ่ต้องย้านเลยนะครับ มีไผมาญาดดอกครับ ปลาฮ่องเนี่ย เนี่ย ครับ ครับ ปลากระเดิด ปลาเข็งนะคุณยายเนาะ อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อครับ เอา อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ได้พี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ ครับ กดติดตามนะยายนะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับ เดี๋ยวจิถ่ายคลิปดีๆมาให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ